สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูยุพาพรวิสุวรรณหรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มหนึ่งนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ ในเรื่องของการคูณนะคะ ให้นักเรียนดูหนังสือไปด้วยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ นักเรียนมาดูนะคะว่าวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้โจทย์ปัญหาการคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่งค่ะ สามารถอธิบายการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักค่ะ จุดประสงค์ข้อที่สอง สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักได้นะคะ เรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันเลยค่ะ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักนะคะ มาดูโจทย์ข้อแรกเลยค่ะ ในวันปีใหม่ร้านขายดอกไม้จัดดอกกุหลาบขายช่อละ เจ็ดสิบห้าบาท จำนวน สามสิบหก ช่อ ได้เงินทั้งหมดกี่บาท เรามาทำความเข้าใจโจทย์ เรามาวิเคราะห์โจทย์นั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาบอกมาเกี่ยวกับข้อที่หนึ่งเลยค่ะ นะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าร้านขายดอกไม้จัดดอกไม้ขายในวันปีใหม่ เรามาดูนะคะว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้เขาบอกอะไรเราบ้างนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งก็บอกว่าโจทย์มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราก็ไปดูที่โจทย์ค่ะ โจทย์เขาบอกว่าร้านขายดอกไม้จัดดอกกุหลาบขายในวันปีใหม่ค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกว่า โจทย์ให้อะไรเรามาอีก โจทย์บอกว่า ขายดอกไม้ ดอกกุหลาบช่อละ เจ็ดสิบห้าบาท ต่อไป ข้อที่สามนะคะโจทย์บอกอะไรอีก โจทย์บอกว่าขายดอกไม้ที่เป็นดอกกุหลาบนะคะทั้งหมดสามสิบหกช่อ และข้อที่สี่โจทย์ถามว่าได้เงินทั้งหมดกี่บาทค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อ่าเรามาดูค่ะขั้นการวางแผนนะคะ จากเมื่อกี้ มันหมายความว่า ขายไปช่อละ เจ็ดสิบห้าบาทมีทั้งหมด สามสิบหกช่อเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเจ็ดสิบห้ามาบวกกันซ้ำๆซ้ำๆบวกกันทั้งหมดสามสิบหกครั้ง เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า สามสิบหกคูณกับเจ็ดสิบห้าเท่ากับ ตัวไม่ทราบค่าหรือว่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูขั้นลงมือทำก็คือขั้นแสดงวิธีการทำเพื่อจะหาคำตอบนั่นเองค่ะ บรรทัดแรกเราเขียนเลยนะคะว่าดอกกุหลาบราคาช่อละเจ็ดสิบห้าบาท บรรทัดต่อไป โจทย์ก็บอกมาว่า ดอกกุหลาบ จำนวนสามสิบหกช่อก็คือขายไปสามสิบหกช่อนั่นเอง วิธีการคิดค่ะ นะคะขั้นต่อไป ให้นักเรียนนำตัวคูณหกไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นหกคูณเจ็ดสิบห้าจะได้ผลคูณบรรทัดแรกเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบนี่คือผลคูณในหลักหน่วยค่ะ ต่อไป คูณในหลักสิบ สามตัวคูณอยู่ในหลักสิบซึ่งมีค่าเท่ากับสามสิบไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดคือเจ็ดสิบห้า จะได้ผลคูณออกมาเป็นบรรทัดที่สองนะคะเท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ หรือบางคนบอกว่าอ้าวก่อนจะคูณในหลักสิบใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัวก็ได้ในหลักหน่วยแล้วก็เอาสามไปคูณกับเจ็ดสิบห้าจะได้ออกมาสองร้อยยี่สิบห้า วางไว้หน้าศูนย์ก็จะออกมาเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็นผลคูณในหลักสิบค่ะ ต่อไปนำผลคูณที่ได้จากการคูณในหลักหน่วยและหลักสิบมาบวกกัน จะได้เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย บาทเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยค่ะได้เงินทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการตรวจคำตอบนะคะจริงๆตรงนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะตรวจคำตอบว่าคำตอบที่เรามาได้มาเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือไม่สมมติว่าถ้าเราขายดอกไม้จากเมื่อกี้สามสิบหกช่อเป็นสี่สิบช่อเราก็เอาสี่สิบไปคูณกับจำนวนราคาขายเจ็ดสิบห้าจะได้ผลคูณออกมา สามพัน บาทนะคะ แต่จริงๆแล้วคำตอบที่เราได้เนี่ยมันแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเพราะว่าดอกกุหลาบที่เราขายไปมันแค่สามสิบหกช่อซึ่งมันน้อยกว่าที่ขายได้สี่สิบช่อเพราะฉะนั้นมันเป็นสมเหตุสมผลที่เราจะได้ราคามาแค่ สองพันเจ็ดร้อย โอเคนะคะตรงนี้ต่อไปเลยค่ะ แบบฝึกหัดแบบฝึกหัดนี้เขาให้นักเรียนนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบมีโจทย์มาให้ค่ะ นักเรียนดูนะคะตอนนี้อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านตามครูไปด้วยเลยนะคะจะได้เข้าใจโจทย์เวลานักเรียน ทำโจทย์ปัญหาเนี่ยนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ด้วยนะคะถ้าไม่อ่านโจทย์มันจะไม่เข้าใจว่าโจทย์บอกอะไรมาโจทย์ถามอะไรนะคะมาดูค่ะ แม่ค้าขายข้าวหอมมะลิราคาถุงละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ขายได้สิบหกถุง จะได้เงิน ทั้งหมดกี่บาท อ่าทีนี้เรามาดูนะคะประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะเขียนยังไงคะ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบวกกันสิบหกครั้งเปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการคูณนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนครั้งจะต้องอยู่ข้างหน้ากลายเป็นสิบหกคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่หรือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนคูณกันในกระดาษทดแล้วนะคะตามขั้นตอนการคูณจะได้คำตอบออกมาเป็นจะได้เงินทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะคำตอบเวลาเขียนเราจะต้อง ตอบทวนคำถามก็คือโจทย์ถามอะไรเราก็ต้องมาเขียนซ้ำนะคะโจทย์ถามว่าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท คำตอบออกมาก็คือจะได้เงินทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาท การตอบแบบนี้เราเรียกว่าตอบทวนคำถามค่ะโจทย์ถามอะไรตอบนั้นนะคะเขียนเป็นตัวหนังสือออกมาด้วยค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สองเลยค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งจัดกิจกรรมเดินทางไกล โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆกลุ่มละเท่าๆกันจำนวนสิบห้ากลุ่ม แต่ละกลุ่มมีนักเรียนสิบสองคน มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทั้งหมดถามว่ากี่คนนะคะ โจทย์ข้อนี้มันจะยาวมากแต่เราต้องจับประเด็นให้ได้ว่า นักเรียนเนี่ยที่แบ่งอ่ะมันมีสิบห้ากลุ่มกลุ่มเดียวกลุ่มละสิบสองคนเพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบข้อนี้ได้โดย เอาสิบสองเนี่ยบวกกันสิบห้าครั้งเปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการคูณเพราะฉะนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ สิบห้าคูณสิบสอง นะคะ เพราะว่าเราคูณกันบวกกันสิบห้าครั้งจำนวนครั้งต้องอยู่ข้างหน้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็ นำมาคูณกันในกระดาษทดแล้วนำคำตอบมาใส่ตอบทวนคำถามดังนี้ค่ะ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทั้งหมดคูณได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบคนค่ะ ต่อไปเลยค่ะนักเรียนมาดูโจทย์ปัญหาข้อที่สามยังอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบอยู่นะคะ ข้อที่สามค่ะอ่านพร้อมกับคุณครูไปเลยค่ะ ดินสอกล่องหนึ่งมียี่สิบสี่แท่ง พี่มีดินสอสามสิบแปดกล่อง พี่มีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง ข้อนี้ มันหมายความว่า กล่องหนึ่งมียี่สิบสี่แท่งแต่มีสามสิบแปดกล่อง เพราะฉะนั้นมันก็คือเอายี่สิบสี่ บวกกันสามสิบแปดครั้งเปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการคูณค่ะจำนวนครั้งต้องอยู่ข้างหน้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ สามสิบแปดคูณกับยี่สิบสี่เท่ากับ เท่าไหร่นั่นเองค่ะ อ่านักเรียนไปคูณกันในกระดาษทดเช่นเดิมนะคะได้คำตอบออกมาตอบทวนคำถามค่ะตอบว่าพี่มีดินสอทั้งหมด เก้าร้อยสิบสองแท่งค่ะ โอเคนะคะผ่านไปแล้วข้อที่สามต่อไปเป็นข้อที่สี่ค่ะ โจทย์ให้มาดังนี้นะคะกระบะ กะระมังราคาใบละหกสิบเก้าบาท พ่อค้าซื้อกะละมังจำนวนสิบแปดใบ ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทใบเดียวหกสิบเก้าบาทถ้าซื้อสิบแปดใบก็คือถ้า มันก็คือ หกสิบเก้าบวกกันสิบแปดครั้ง การบวกครั้งละเท่าๆเปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการคูณเพราะฉะนั้น ข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์จะได้สิบแปดคูณกับหกสิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปไปคิดในกระดาษทดเช่นเดิมค่ะได้คำตอบออกมาตอบทวนคำถามดังนี้ค่ะ ต้องจ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ดูยังอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ แม่ค้าขายดอกกุหลาบยี่สิบห้าช่อ ราคาช่อละเจ็ดสิบห้าบาท จะได้เงินทั้งหมดกี่บาท ช่อเดียวเจ็ดสิบห้าบาทแต่ขายไปยี่สิบห้าช่อเพราะฉะนั้นมันก็คือเจ็ดสิบห้าบวกกันยี่สิบห้าครั้ง การบวกครั้งละเท่าๆกันเปลี่ยนจากการบวกมาเป็นการคูณค่ะ ข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับยี่สิบห้าคูณกับเจ็ดสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ ไปคิดในกระดาษทดเช่นเดิมนะคะ ได้คำตอบออกมาตอบทวนคำถามค่ะจะได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ สำหรับการคูณ ไม่ยากเลยนะคะค่อยๆคิดไปค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ แบบฝึกหัดนี้นะคะจงแสดงวิธีทำนะคะอ๋อนะคะ เอามาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ โรงเรียนจ่ายค่าอาหารกลางวันให้นักเรียนจำนวนสามสิบสี่คน คนละ ยี่สิบแปดบาท รวมจ่ายค่าอาหารกลางวันทั้งหมดกี่บาท คนเดียวยี่สิบแปดบาทถ้าหากว่า สามสิบสี่คน จะต้องจ่ายให้ทั้งหมดกี่บาทค่ะ ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ต่อไปวิธีทำค่ะบรรทัดแรก โรงเรียนจ่ายค่าอาหารกลางวันให้นักเรียนสามสิบสี่คนเอ๊ะบางคนสงสัยค่ะว่าทำไมนะคุณครูบอกว่าจำนวนครั้งจะต้องอยู่ข้างหน้าก็คือจำนวน อ่า อันนี้โจทย์ปัญหาการคูณสามารถวางสลับที่กันได้ตัวคูณมาเป็นตัวตั้งตัวตั้งมาเป็นตัวคูณได้ค่ะอันนี้ที่เอาว่าโรงเรียนจ่ายค่าอาหารกลางวันให้นักเรียนสามสิบสี่คนเนี่ยมันไปสอดคล้องกับโจทย์โจทย์เขาขึ้นมาก่อนบรรทัดแรกไม่เป็นไรค่ะ โอเคนะคะสามสิบสี่คนบรรทัดต่อไป คนละ ยี่สิบแปดบาทเอามาคูณกันค่ะ ขั้นตอนการคูณค่ะตัวคูณในหลักหน่วยแปดไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดสามสิบสี่จะได้ผลคูณออกมาค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ นักเรียนยังไม่ต้องใส่บาทนะคะเพราะว่ายังคูณไม่จบค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่สองค่ะ นำตัวคูณในหลักสิบคือสองซึ่งมีค่ายี่สิบไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดสามสิบสี่จะได้ผลคูณออกมาเท่ากับ หกร้อยแปดสิบ ตัวคูณในหลักหน่วยกับตัวคูณในหลักสิบตั้งหลักให้ตรงกันและนำมาบวกกันค่ะจะได้ผลคูณรวมกันทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ บรรทัดนี้เขียนว่ารวมจ่ายค่าอาหารกลางวันทั้งหมดเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท แล้วก็ตอบนะคะ ทวนคำถามซ้ำ รวมจ่ายค่าอาหารกลางวันทั้งหมดเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วค่ะต่อไปโจทย์ปัญหาแสดงวิธีทำข้อที่สองนะคะ ร้านค้าขายขนมปังแซนด์วิชจำนวน แปดสิบสี่ ถุง ราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาท จะได้เงินทั้งหมดกี่บาท บรรทัดแรกเลยค่ะ เขียนว่า ร้านค้าขายขนมปังแซนด์วิชจำนวน แปดสิบสี่ ถุง บรรทัดต่อไปค่ะ ราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาท คูณเหมือนเดิมนะคะ นำตัวคูณในหลักหน่วยก็คือ ห้า ไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดจะได้ผลคูณเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ขั้นที่สองค่ะ คูณในหลักสิบ ตัวคูณในหลักสิบคือสองซึ่งมีค่าเท่ากับยี่สิบไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมดคือแปดสิบสี่ จะได้ผลคูณออกมาเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ หลังจากนั้นนำผลคูณที่ได้จากการคูณในหลักหน่วยและคูณในหลักสิบมารวมกัน จะได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย เขียนว่าจะได้เงินทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย บาท ตอบค่ะ ทวนคำถามเหมือนเดิมนะคะ จะได้เงินทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ จบไปแล้วข้อที่สองค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ สถานที่พักตากอากาศแห่งหนึ่ง ซื้อสเปรย์ปรับอากาศจำนวน เจ็ดสิบสอง กระป๋อง ราคากระป๋องละ ห้าสิบห้า บาท คิดเป็นเงินทั้งหมดกี่บาท โอเคนะคะ เราจะเขียนยังไงคะบรรทัดแรก อ่า เขียนย่อๆได้เลยค่ะ ซื้อสเปรย์ปรับอากาศ เจ็ดสิบสอง กระป๋องค่ะ บรรทัดต่อไป ราคากระป๋องละก็คือกระป๋องเดียว ราคา ห้าสิบห้า บาท นำมาคูณกันค่ะ เริ่มคูณเหมือนเดิมค่ะ ตัวคูณในหลักหน่วยคือ ห้า ไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมด เจ็ดสิบสอง จะได้ผลคูณมา สามร้อยหกสิบ ค่ะ ต่อไป ขั้นที่สอง ตัวคูณในหลักสิบก็คือ ห้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมด เจ็ดสิบสอง จะได้ผลคูณออกมาเท่ากับ สามร้อยหกสิบ นำผลคูณที่ได้จาก หลักหน่วยและผลคูณที่ได้ในหลักสิบมารวมกันนะคะ จะได้ผลคูณรวมกันทั้งหมด สามพันเก้าร้อยหกสิบ เขียนทวนคำถามว่าคิดเป็นเงินทั้งหมด สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ตอบทวนคำถามเหมือนเดิมค่ะ คิดเป็นเงินทั้งหมด สามพันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้เป็นไงกันบ้างคะ ในเรื่องของการคูณ การคูณโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาการคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ